งานท่อดัก ช่างท่อดัก
นั่นแหละ ท่อระบบ ดูสิตรง
ใครยื่นลงไป
จะ
ผมว่าว่าเจ้าจะลืมอะไรสักอย่าง
บี้หน่อย บี้ตรงไปหน่อย
สวัสดีครับเอาเข้าเหรอเนี่ย
น้องมาดูงาน
อ๋อ เนี่ยตามมานี่แหละดูเลยก็ได้ดูตัวอย่างกันนะ ดูช่างก็เนี่ยเอาเลยดูเลย
เอาแบบไม่ดีแล้วแบบว่า
เอาแบบอยู่ห้องนี้เอาอยู่ห้องนี้ ดูดูแค่ลายนี้ก็ได้แค่ลายตามนี้ก็ได้ครับ แบบอยู่ห้องข้างๆอ่ะ
น้องนี่เรามา
ช่างทำกี่ปีอ่ะทำนี้ที่มีกี่ปีแล้วช่าง กี่ปีแล้วเป็นยี่สิบแล้วมั้งถึงไหม ชำนาญเลยอ่ะ
ทำไปนั่นแหละพี่
โอ้ อาชีพติดตัวอาชีพติดตัวสบายแหละ
ไม่ได้ทำเป็นหรอกทำไปงั้นแหละ
แหม
ทำไปวันๆ
ดูจับเครื่องมือก็ฉมังอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนจริง อยู่ทองเจริญมากี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่นานพี่เดียวไม่นาน
จะอยู่ที่อื่นมาก่อนใช่ไหม ว่าอยู่ที่อื่นมาก่อนแล้วมาเข้าทองเจริญการช่าง ทองเจริญการช่างแอร์ดัก ลูกพี่อยู่ไหนลูกพี่ ทองเจริญการช่างงานเยอะ อ่าติดตั้งท่อ
หมอมันยังก็เลิก
หืม
หมอมันยังก็เลิกมาหรอ
เป็นไง
หมอมันยังก็เลิก
ซีล รอยรั่วกันรั่ว กันรั่วกันรั่ว อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค หาลาย หาลายเพื่อติดตั้งท่อ ตำแหน่ง ที่ซัพพอร์ต เพื่อขึ้นท่อ
Can do everything.
เสร็จแล้วหนึ่ง
สองได้เหรอ หัวไปด้านไหน จะเขตหมอแล้วเพราะว่าไอ้หลงด้านไหนก็ได้อะ
ดับมือ เดี๋ยวเข้าไปแน่น ลึก ต่อท่อ ต่อท่อ
ผมหนึ่งว่านั่นนี่เป็นกันเนาะ เป็นยังไง
เอา
อืม อืม
แน่น
ไม่ใช่เป็นไหนวะอ๋อ
มีการดักท่อดัก การติดตั้งอันนี้ก็คือหา แล้วปักตำแหน่ง ติดตั้ง ยังไงบ้างอ่ะ
โอเคอยู่นี่
ไม่นานหรอกก็ทำเนี่ย
เรื่อยๆไม่เขาต้องรออบรม safety ก่อน
อ๋อกี่กี่คนละทีมนี้ครับ
จริงอ่ะฮะ
ทีมนี้กี่คน
สี่สี่คนนะ สี่ครับ สี่คน
สี่ใช่ไหม
สี่คนก็ได้เลยเนี่ยรถ ฮะ
ฮะ
ต้องอบรม safety ก่อน
ต้อง
รอวันจันทร์นี่แหละ
อ่ารอวันจันทร์
อืม
ถ้าเอาเข้าสามคนก่อนนะพี่เฉพาะผู้ชาย
สามคนก่อน
ต้องรออบรมไหม
ก็ต้องอบรมนะครับ
ต้องอบรมยังไงต้องอบรมใช่ไหมพี่
ใช่ยังไงต้องอบรม อบรมเสร็จก็ต้องมีถ่ายรูปทุกเช้าอ่ะก่อนขึ้นงาน
ใช่ใช่ใช่ต้องถ่ายรูป ทำแบบเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยตัวอย่างดักเด็กขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็อะไรก็ ใช่ใช่เขาขึ้นเขาเขียนขึ้นเลย
เลยว่าเนี่ยนะ
เขาจะได้ขึ้นงานเขาจะได้
นี่มันดักอะไรดักพัดลมดูอากาศแล้ว
ดักก็ พวก exhaust นี่แหละครับ exhaust นี่แหละถ้าช่างดูมันก็ลายตามนี้มี ลายตามของพวก normal อินเวอร์
เขาได้แบบแล้วผมให้แบบแล้ว
เข้าใจแบบแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่า อินเวอร์สองลายสองปลั๊กสองสีสองจังหวะสองนั่นน่ะมันลายอินเวอร์กับลาย normal นั่นแหละ
ได้ครับ
เออแค่นั้นแหละ นึกว่าเป็นของไอ้พวก เนิร์ดคอร์ ก็นั่นแหละ อันนี้หมดละมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ลงผนัง
เราลงผนัง
ใช่
วัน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 พฤหัสนี่คือแบบผนังออกเนี่ย
ใช่ครับใช่ แต่เขาข้าวก็มาแล้วนะ
แล้ว
แบบแบบแบบข้าวข้าวมาแหละก็ส่งมาให้แล้วล่ะ แบบ เอ สี่ อ่ะ
ครับ
เออนั่นแหละที่ดูอยู่ตอนนี้คือแบบระยะ detail ก็ให้มาหมดแล้วล่ะ
ตามนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ เดี๋ยวถ้าลงหน้างานจริงค่อยมาเอาระยะที่มันก็ได้แต่ถ้าคือตอนนี้คือเบื้องต้นก็คือเดินตามท้องพื้นไปก่อนก็ไปจ่อไว้ก็ เดี๋ยวค่อยถ้าลงผนังก็ค่อยมาเอาระยะอีกทีนึงก็ได้ไม่เป็นไรแต่ระยะเราเดินได้คือเดินท้องพื้นได้อยู่แล้ว
ใช่ครับพี่
อ่าใช่
โอเคไหม
โอเคพี่
ช่างอยู่แถวไหนอ่ะ
ผมอยู่มินครับ
อ๋อ
ลูกน้องอยู่มิน
อ๋อ
แต่
ไม่ไกลหรอกอยู่
ไกลหรอไกลหรอ
ครับอยู่พัฒนาการ
เอามาพักแถวนี้ก็ได้หรือพักหรือไปกลับก็ได้แล้วแต่สะดวกเพราะว่า
เดี๋ยวไปกลับดีกว่าพี่เขามีบ้านอยู่นั่นอยู่แล้ว
ไปกลับก่อนดีกว่าเพราะเออใช่ไม่ต้องไปหาบ้าน
อ่าตอนนี้ไม่ไกลหรอกบิน
เพราะเช่าบ้านก็ต้องสองเดือนล่วงหน้าล่วงเนิ่น
ใช่พี่
ใช่ ไปไกลมันไม่ไกลหรอกบินมาเลย
ไม่ไม่เลยมั้ย
ประมาณสามสิบ
ช่างช่างนี่ก็อยู่ร่มเกล้าหน่อย ไม่อยู่ไม่ไกล แต่ช่างต้นก็อยู่นี่ใช่ไหมครับอยู่
อยู่นี่
อยู่
ซีเกตนี่
ยามาโต้ใช่ไหม
ได้ได้ยังถูก
หมู่บ้านอะไรนะครับหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าใช่ไหมอ๋อ
บ้านอยู่นี่
ใกล้
ได้
ก็นี่แหละได้ก็คืออบรมก็มีวันมี มีจันทร์กับอีกวันหนึ่งแล้วมีอยู่แล้วสองวัน
แล้วข่าววันไหนอะ เลยยัง
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
จะได้ความรู้เลย
ถาม ถามกดให้เดี๋ยว ถ่ายรูปหลักฐานนะเนี่ย
เพราะว่าเอาเงินมาไม่เคยให้ โอ้ยเดียว
อะไรมาขออะไรนะ ขอหมากเหรอ อ๋อว่าเห็นแกสีฟันอยู่เมื่อวานเนี่ย งานขึ้นขึ้นขึ้นแค่นี้ก็จบเล่นปะคืนนี้ก็ไปก่อนรออีก โอ้ครับอยู่ง่ายกับการราคากันวะนี่คนครับนะครับ รอแป๊บครับรอแป๊บ เอาไงนะ
ว่าไง
เดี๋ยวรอแป๊บเขาเขาถามไปเจ้าหน้าที่อยู่ครับ
วัดดูถึงหน้ากัน
การประกอบท่อ exhaust
เลยสะโพกไปสักห้าสิบ แล้วมันถึงหน้ากันแบบนี้
ขึ้น
ฝั่งนี้เหรอ
จ้ะ เอาเลยจ้ะ
พอดี
ซอส
เท่าไหร่
คนครึ่งเลย ยิง
เคเลยเหรอ เคเลยใช่ป่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
เมตรแปดสิบ
โอเค ก็ครึ่งเอา เอาครึ่งหกสิบใช่ไหม
หนึ่ง
แปดสิบนี่
ก็มีเจ็ดสิบก็มีนะเจ็ดสิบห้าก็มี
เอาหกสิบพอละมั้งเลย
หกสิบก็มี
เอาหกสิบดีกว่า
เอาหกสิบนั่นแหละ
那个เดี๋ยวทุกคนมา
นี่ล่างนี่เราเดี๋ยวใจนี่เลย
ใช้นี่เลย
ตั้งท่อ exhaust
ไม่ไม่ใส่ตรงไหน
ติดติดตัวนี้
ไม่ใส่ตรงไหน
ได้ไง
ได้ ได้ต้องแอนตรงนี้ด้วย ไม่ด้วย
กี่อันแล้วนะ
ได้ตรงนี้ด้วย เพราะว่าสองเลนระดับเดียวกันเลย ใช่ไหม
แถวนี้เอาเสมอไม่ได้
งาน ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคใช่
เฮ้ย
สมัครห้องเสีย